เผยเบื้องหลังดิวเอนโซที่เกือบไม่ได้ย้ายมาเชลซีเพราะพอตเตอร์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนาทีบาป X เรเซอร์เบน นะครับ ถ้าพูดถึง Enzo Fernandez ครับนี่ถือว่าเป็นแดนกลางห้องเครื่องของเชลซีที่ย้ายมาแล้วใช้คำว่าคุ้มแสนคุ้มครับ ตอนแรกคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านยูโร หนึ่งร้อยหก ล้านปอนด์ นี่คือสถิติใหม่นักเตะที่ราคาแพงที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ตอนแรกคนก็คิดว่า เฮ้ยโห จากเบนฟิก้ามาเนี่ยจะ work ไหมการได้เป็นแชมป์โลกเนี่ยเพราะว่ามีเดอปอลช่วยเล่น แม็กอลิสเตอร์ช่วยเล่น คุณมีเมสซี่หรือเปล่าถึงเล่นดีขนาดนั้น แต่พอเอนโซครับได้ย้ายมาที่เชลซีเขาได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าแม้จะวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี รูปร่างก็ไม่ได้สูงมากมายครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เอนโซ เฟร์นันเดสคนนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับ เอนโซครับตั้งแต่ย้ายมาที่เชลซีเนี่ยลงไปแล้ว ยี่สิบสอง นัด แล้วก็จัดไปสอง แอสซิสต์แม้ว่าจะยังทำประตูไม่ได้ แต่มีส่วนสำคัญกับทีมเป็นอย่างมากครับ เล่นไปทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นาที ถือว่าเป็นหนึ่งนักเตะที่ได้รับโอกาสการลงสนามอย่างต่อเนื่องนะไม่ว่าจะเป็นยุคของแกรมพอตเตอร์ไม่ว่าจะเป็นยุคของบรูโน่ซาลตอร์ยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่านี่คือนักเตะคนหนึ่งที่โค้ชนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากครับทางด้านของเอนโซครับลงเป็นตัวจริงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทุกนัดนะครับผมไม่ว่าจะการเจอกับดอร์ทมุนด์แล้วก็เรอัลมาดริดแบบไปกลับนะครับผมรวมไปถึงการเล่นให้กับเชลซีครับเอนโซเฟร์นันเดสคนนี้ลงเป็นตัวจริงทุกนัดนะครับแล้วก็ลงเต็ม เก้าสิบ นาทีเกือบทุกเกมนะครับเกมการแข่งขันนะครับทางด้านของเอนโซเนี่ยพยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วก็พยายามเห็นถึง passion นะครับในการเล่นต่างๆว่าแม้ว่าทีมเนี่ยโอ้โหผลงานจะย่ำแย่ขนาดไหนแต่เอนโซพยายามปลุกเร้าเพื่อนๆภายในทีมครับพยายามผายมือว่าเฮ้ยเอาหน่อยสิวะเล่นกันหน่อยสิวะนักเตะเชลซีบางคนก็ก้มหน้าก้มตาก็เล่นไปรู้สึกเหมือนกับว่าเตะไปให้ครบแล้วก็จบฤดูกาลเพื่อที่จะได้ย้ายออกไปในการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมแบบนี้อะไรอย่างไรหรือเปล่านะครับผมทางด้านของเอนโซครับก็พยายามทำให้เห็นนะครับว่าเงินที่เชลซีจ่ายไปให้กับเขานะครับด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรเนี่ยเขาจะตอบแทนให้คุ้มค่าเพราะเชลซีนั้นก็เซ็นกันไปยาวๆถึง แปด ปีจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด นั่นเองครับ ทีนี้ครับมาดูเบื้องหลังครับว่ามันเป็นอย่างไรทำไมถึงเกือบไม่ได้ย้ายครับเป็นการเปิดเผยจากเจคอบสไตเบิร์กนะครับจาก The Guardian เพื่อนซีของฟาบิซิโอโรมาโน่ครับได้บอกว่าเริ่มจากท็อดด์โบลี่ครับได้ก้าวเข้ามาเป็นผอ.กีฬาชั่วคราวของเชลซีนะหลังจากที่มาเน่กานอฟสกายาแล้วก็ปีเตอร์เช็คออกไป และก็มีความกดดันอย่างมากครับทูเคิลเนี่ยเป็นผู้จัดการที่เชลซีนะครับผมแล้วก็โอ้พยายามที่จะกอบกู้สถานการณ์แต่ความตึงเครียดสุดท้ายครับทูเคิลก็ถูกปลดไปเพราะว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมนะครับผมแล้วก็มีปัญหาภายในเรื่องของการซื้อขายนักเตะในช่วงของซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับความสัมพันธ์ของทูเคิลกับบอร์ดบริหารมันย่ำแย่มากครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทูเคิลก็ไปได้รับงานกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็คว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้สำเร็จแบบโคตรดราม่านะครับผมแต่ว่าพอทูเคิลออกไปครับพอตเตอร์เข้ามาคุมทีมเนี่ยผลงานก็ดิ่งลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมแล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดมามันแย่ขึ้นไปชัดเจนเลยทีเดียวนะครับผมโดยมีการเปิดเผยนะครับว่าในช่วงที่เชลซีจะเซ็นสัญญากับเอนโซ เฟร์นันเดสนะครับก็มีข่าวคราวมาตลอดนะครับว่าจะเป็นจากเอโบลานะครับไม่ว่าจะเป็นจากโอโชโกจากเลคคอร์ดสื่อจากทางโปรตุเกสนะครับว่าโอ้ราคาแพงเกินไปเชลซีไม่ได้อยากจ่ายอยากผ่อนจ่ายอยากนู่นนี่นั่นคือรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวจริงๆนะราคาแล้วก็ยื้อกันไปยื้อกันมาแล้วเหมือนกับว่าดีลนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นครับและแกรมพอตเตอร์ครับอดีตกุนซือของเชลซีเนี่ยก็พยายามขวางครับแล้วก็เตือนเลยว่าอย่าเซ็นสัญญากับนักเตะมากเกินไปในเดือนมกราคมและก็บอกกับบอร์ดบริหารของเชลซีนะครับว่าเอนโซ เฟร์นันเดสคนนี้ค่าตัวแพงและก็แรงเกินไปเชลซีไปหาคนอื่นหรือว่าใช้นักเตะที่มีอยู่ดีกว่าอย่าไปซื้อเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่คุ้มจะ work หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ท้ายที่สุดครับเบเดกแอ็กบารีที่เป็นเจ้าของร่วมของเชลซีไม่ฟังครับแล้วก็เป็นคนที่บินไปช่วยเจรจาในดีลของเอนโซเองถึงโปรตุเกสกับเบนฟิก้าก็แล้วก็ปิดดีลนี้ไปในที่สุดครับและการย้ายของเอนโซก็ทำให้เห็นนะครับว่าเงินที่จ่ายไปของเชลซีนั้นมันคุ้มค่ามากๆโอเคแหละครับว่าเรื่องของช่วงของแชมป์ top four ไม่ได้ติดแต่เอนโซก็ช่วยแบกทีมมาเยอะมากๆในตำแหน่งแดนกลางนะครับคือก็พูดได้เลยนะครับว่าถ้าเชลซีไม่มีเอนโซตำแหน่งกองกลางเนี่ยผมว่าเชลซีอาจจะต้องดิ้นรนหนีตกชั้นจริงๆก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับและก็มีการรายงานจากนิซ่าคินเซราครับนักข่าวสายเชลซีจาก Evening Standard ครับก็รายงานว่าโพเชติโน่รู้สึกตื่นเต้นที่จะร่วมงานกับเอนโซที่เป็นคนบ้านเดียวกันและพอชก็บอกว่า ต้องการให้เมาส์นั้นเป็นส่วนสำคัญของแผนการทำทีมของเขาแม้ว่าจะยังรอดูอยู่ว่า เขาเนี่ยจะสามารถโน้มน้าว เมสันเมาส์ได้หรือเปล่าและแผนการทีมของพอชนั้นจะเป็นอย่างไรและเมาส์จะอยู่ต่อไหมเดี๋ยวต้องมารอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยพอชก็บอกแล้วนะครับว่าเขาจะไม่ซื้อขาดหรือยืมต่อสำหรับชาลฟิลิกชาลฟิลิกจะย้ายกลับไปที่แอตมาดริดหรือจะถูกซื้อขาดที่สโมสรไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆครับไม่อยู่กับเชลซีอย่างแน่นอนอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยนะครับว่าสิ่งที่เอนโซเกือบไม่ได้ย้ายมาที่เชลซีก็เพราะว่าแกรมพอตเตอร์คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาได้คิดว่าถ้าเชลซีไม่มีเอนโซในแดนกลางจะพังขนาดไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของนาทีบาป X เรเซอร์เบนด้วยรายการนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ